ใส่บาตรไหน เอาใส่ไปค่ะเอาเขาก่อนใส่กับเขาก่อน
เป็นพิธีนะแล้วก็เดี๋ยวมีหม้อมา
อ่า
ออกมา
โยมโยมไปถ่ายไกลๆหน่อยไปถ่ายเวลาถ่ายบาตรถ่ายไกลๆไปถ่ายกระชิด ถ่ายเวลาชิดแล้ว พระเดินรับ รับบาตรไม่ได้
แม่ ไปเนี่ย
ขยับไปอีกโยมขยับไปอีกมัน เออ จะไปจ่อเขาเวลาเขาเดินมันก็เดินไม่ได้ แล้วถ่ายก็
เปล่า เปล่าไปใส่